สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคืนค่า Wi-Fi นะครับสำหรับท่านใดที่ทำตามผมที่ซ่อน Wi-Fi แล้วหา Wi-Fi ตัวเองเองไม่เจอนะครับ แล้วอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะฮะอ่ะขั้นตอนแรกนะครับผมเพื่อนๆต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อยังไงนะฮะหรือค้นหา Wi-Fi ตัวเองยังไงนะครับ ให้ไปดูในคลิป อี พี หนึ่งของผมนะครับ ผมจะทำไว้ละเอียดเลยนะครับ ส่วน อี พี สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานในมือถือนะครับ การค้นหา Wi-Fi ในมือถือนะครับ อ่า แล้วถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่อยากซ่อนแล้ว จะทำยังไง อ่า มาหน้านี้นะครับผมเพื่อนๆก็หรือจะเป็นมือถือก็ได้ หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อตัวไหนได้ก็เอาตัวนั้นนะฮะ ก็เข้ามาเหมือนกันครับผม เข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ คลิกไปหนึ่งทีครับผม ในมือถือเราก็จะมีเหมือนกันนะครับ Google Chrome นะฮะ ส่วนตัวนี้แล้วก็ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยทำก็จะรู้นะครับว่าต้องเข้าตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็มีหน้าตาแบบนี้เปล่าๆแบบนี้มานะฮะ เพื่อนก็มามาพิมพ์ตามผมอย่างนี้นะครับผม เนี่ยหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานเลยนะครับผม ก็เป็นแอดมินเหมือนเดิมครับ แล้วก็แอดมินนะครับผม A D M I I N นะครับ แอดมิน ส่วนรหัสก็เป็น ที โอ ที นะครับ ของพวกผมใช้งานของ ที โอ ที นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับผมก็เป็นตรวจสอบรหัสนะครับก็เป็น N W R ห้า J นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานกันเลยนะครับผม นี่ครับเข้ามา <coughs> เข้าใช้งานตัวนี้นะครับผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผม แซด ที อี เอฟ หกเจ็ดศูนย์ แอล นะครับ แล้วก็จะมีทางซ้ายมือนะครับ มี choice ให้เราเลือกนะฮะ ก็เลือกไปที่คำว่า Network นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าขั้นตอนนี้คือเราจะมาทำให้ Wi-Fi มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือค้นหาได้ปกตินะครับ ไม่ต้องซ่อนแล้วนะฮะ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับ ก็เพื่อนๆเข้าตรงไหนก็ ก็ก็มามามาทำเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ดับเบิลยู แลน Radio นะครับผม สองจุด สี่ จี นะฮะ ก็คลิกไปหนึ่งทีครับ นี่ครับ ก็ดูตรงซ้ายมืออีกทีนะครับ ก็จะเป็น Basic แล้วก็ เอส เอส ไอ ดี Setting นะครับ แล้วก็ Security นะครับ เพื่อนๆก็ติ๊กไปที่คลิกไปที่ เอส เอส ไอ ดี หนึ่งทีนะครับ แล้วก็มองดูตรงตรงขวามือของเรานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ที่จะทำให้ไอตัวเน็ตตัว Wi-Fi เราหายนะครับ ที่บอกว่าซ่อน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้แหละฮะ นี่ครับ เพื่อนๆก็แค่เข้ามาติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ให้มันเป็นหน้าตาแบบว่างๆนี้นะครับ แล้วเพื่อกด submit นะครับ กดตรงนี้นะฮะ กด submit ตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆก็เครื่องเพื่อนก็ค้นหาได้ปกติแล้วฮะไม่ต้องซ่อนแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการซ่อนนะครับ ก็ติ๊กมาตรงนี้ แล้วกด submit มันก็จะซ่อนนะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ นี่ครับตัวนี้เลยฮะที่สำคัญนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าเพื่อนอยากคืนค่า ก็แค่ติ๊กออกนะครับผม ไฟฟ้าเพื่อนๆก็จะใช้งานได้ปกตินะครับค้นหาได้ปกติ อ่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้ามีปัญหาตัวไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ